ผ้าไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของทางจังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นก็ได้มีการจัดประกวดเฟ้นหาสุดยอดผ้าประจำจังหวัด 2567 นะคะ เพื่อเป็นการปลุกกระแสเทรนด์ผ้าไหมไทยให้ทันสมัย เพื่อเป็นการดึงรายได้เข้าสู่ชุมชนนำค่ะ นายทรงพล ใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดจัดกิจกรรมการประกวดสุดยอดผ้าจังหวัด ประจำปี 2567 โดยมีนายนพดล จอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นางราณี วงศ์ลุน พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมกับรองประธานแม่บ้านมหาดไทย และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ทุกจังหวัดจัดการประกวดสุดยอดผ้าประจำจังหวัด ประจำปี 2567 เพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์ ปลุกกระแสเทรนด์ผ้าไทยให้ทันสมัย พร้อมกับเป็นการดึงรายได้เข้าสู่ชุมชน เศรษฐกิจฐานราก และเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยแต่ละประเภทให้เป็นที่รู้จัก
ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในเรื่องของการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย เพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของภูมิปัญญาไทย ผ่านการเชิดชูเกียรติแก่ผู้สืบทอดภูมิปัญญาไทย ซึ่งผู้ผลิตนะคะ ผู้ประกอบการโอท็อป หรือว่าช่างทอผ้าทั่วไป ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด ก็เข้าร่วมประกวดผ้า รวมทั้งมีการจัดนิทรรศการผ้าไทย และก็การคัดเลือกสุดยอดผ้าจังหวัดร้อยเอ็ด จัดส่งไฟล์ข้อมูลเรื่องราวผลิตภัณฑ์ที่ชนะการประกวดให้กรมการพัฒนาชุมชน เพื่อที่จะเตรียมข้อมูลสำหรับทูลเกล้าถวายต่อไปนั่นเองค่ะ